เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นอย่างนี้ มันฟังดีๆนะตรงนี้ การหลับตาไปเห็นสวรรค์ไปเห็นนรกเนี่ย สวรรค์และนรกนั้นมันเป็นแดนของจิตวิญญาณของใครของมัน นรกมันก็มีจริง สวรรค์มันก็มีจริง สวรรค์คือแดนที่เราชอบใจ นรกก็คือแดนของเรา ไม่ชอบใจ ทีนี้สวรรค์นี่มันจะต้องสัมพันธ์ไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสพร้อม แล้วมันก็เป็นสวรรค์ได้รับสมใจสัมผัสแล้วมันก็เกิดรสนั้นสัมผัสทางตาสวย แต่ถ้าคุณยังจำ มันก็กลายไปเป็นสวรรค์ ในภพจำซึ่งในภพจำเนี่ยมันไม่จริงเท่า จริงๆแล้วสวรรค์น่ะมันไม่มีจริงแล้วมันแวบคุณสัมผัสจริงๆเนี่ยมันก็ สุขตอนตาได้กระทบรูปพอมันมีสิ่งนี้กระทบ ตาแล้ว มันก็หายไปแล้วเหลือแต่ความจำ แต่คุณไม่จำหรอกสวรรค์จำมันไม่ได้หรอก สวรรค์จำมันได้ช้าได้น้อย แต่นรกนี่ฝังใจ เรียกว่าอุปทานโอ้โหต้องได้อย่างนี้ต้องมีอย่างนี้ ยกตัวอย่างซ้อนอีก เช่นฝรั่ง เขาไม่รู้จักปลาแดก เขาไม่รู้จักปลาร้า เขามาสัมผัสปลาร้าโอ้คนไทย โดยเฉพาะอีสาน ซัดปลาร้าเข้าไปของเน่าๆปลาเน่าปลาหมัก โอ้โหเขาอร่อยจังเลย ฝรั่งก็บอกเฮ้ยอร่อยยังไงว่าของเน่า พอมาเริ่มสัมผัสแล้วมันก็เลยบอกว่า มันอร่อยจริงๆเหรอ ไหนขอลองสิ ก็ลองทำใจโยน้อมไปตามเขา มันก็เป็นรสแบบนี้เนาะกินแบบนี้เนาะ เขาก็ชอบเราก็ชอบตามเขามั่งก็ดี จะไปผลักทำไมก็คนเหมือนกันนะเขาก็ยังอร่อยเลยเราก็เลยเนาะ ถูกครอบงำทางความคิด อร่อยไปด้วย หนักเข้าฝรั่งก็มีอุปทานเห็นตาม ก็อร่อยตามหนักเข้าฝรั่งก็ติดปลาแดก ก็ติดปลาร้าเข้าให้ก็เรื่องอย่างเงี้ยก็ถูกครอบงำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะงั้น กิเลสจึงเป็นสิ่งที่เอาตามเขา เอาตามคนหลอกทั้งนั้นแหละ แล้วก็เห็นว่ามันจริงอร่อยจริงมีดีจริงอะไรจะจริงแต่มันเป็นของเท็จที่สร้างขึ้นมาเป็นดาวดึงส์ เป็นอาการที่33ที่ไม่มีจริงหรอก